ဟုတ်မယ်လေကိုလက်ကြည့်လိုက်တော့ခံတော့မှာ
ကိုဘိုးရေးမင်္ဂလာပါဗျ။ဟုတ်တယ်မြဝတီမှာဗျ။အာထစ်မတွေ့ပါလား။အာထစ်တော့ရောက်ပြီထင်တယ်။ဘာတက်တော့ရောက်နေပြီ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เข้ามาดูตะกร้อ สองสอง นะครับ เจอกันในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับระหว่างไทยแลนด์ปะทะเมียนมานะครับ
ဟယ်လို ပါ
ฝั่งไทยของเราก็เป็นทางด้านเสกสรรทับทองนะครับอดีตทีมชาตินะครับ
အဲကို ငင်းဟန် ရပြီနော် သုံးနှစ်ဘော ရနော်
ควงคู่กับ
နှစ်ဆယ့်နှစ်ရ ပါပြီကို ငင်းဟန်
ทางด้านเจ้าแป๊ะนะครับ ส่วนฝั่งทางเมียนมานี่ไม่แจ้งรายชื่อมานะครับ ก็เป็นทีมงานฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ พม่านะครับ สองสอง นะครับ
ဝေး ပါတယ်
เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกเกม สิบห้า แต้มนะครับ ถ้าสกอร์เสมอกันอยู่ที่ สิบสี่ เท่าก็มีดิวด้วยนะครับ
အဲ့မှာတဲရဲ့ခုံတိုးတွေနော်
ตอนนี้นะสกอร์ฝั่งทางไทยนำอยู่นะฮะ
ဟုတ်ကဲ့
หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไป อืมนะครับ ฝั่งทางเสกสรรนะครับ
one over
ยกเข้ามาไม่ได้นะครับ เป็นฝั่งทางพม่านะครับ ตีเสมอไปเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แต้มนะครับ
ကြေးကောင်းပြီတဲ့ ဟုတ်ကဲ့ဘေးကြီးတွေတော့ထွက်တယ် ဗျဒီမှာ
พม่า ชุดนี้นะครับมีดีที่ลูกเสิร์ฟนะครับ
ဒီဘက်မဆွဲသေးရနော်
เสิร์ฟเต็มรอบนะครับ
one over ပဲရှိသေးတယ်
หาดูยากนะครับ เต็มรอบเตะก็เตะเต็มรอบเลยนะฮะ พม่าชุดนี้มีทีเด็ดอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนี่นะโอ้นะครับ
ဝေး ပါတယ် one over
กระโดดเตะท้ายคอร์ตนะครับ มาดูกันนะครับ วัดกันที่ลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ เสิร์ฟ topspin ของทางด้านเสกสรรทับทองนะครับ กับเต็มรอบของพม่านะครับ ใครจะหนักใครจะคมนะครับ
ကောင်းတယ်ကွာ
ลูกนี้เสิร์ฟมายกเข้าไป
ငါသဲကွာတာ
นี่นะฮะ ลูกทำก็จัดจ้านด้วยนะครับ
ဟန်အော ပါဗျ
เตะวงรอบสวยนะครับ ประมาณเสื้อเขียวคนนี้นะครับ ดูไว้นะครับ เผื่อเดินสายมาข้ามฝั่งมาประเทศไทยแลนด์ของเรานะครับ เตะดีนะครับ เสิร์ฟก็เสิร์ฟดีด้วยนะครับ เสิร์ฟท้ายคอร์ตนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ เสิร์ฟไปอืมนะฮะติด
one over နိုင် ဒီဖြစ် တဲ့ရှုံးသည် ဖြစ်တယ်ဗျာ နော်ထိုင်းက နာမည်ကြီးရော မြန်မာ
ออกข้างไปนะครับภาพอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ ขอขออภัยด้วยนะครับสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะดีนะครับ
မန္တလေး သားတွေက တူးတူးခတ် တာဗျာနော်
แต้มหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ เสกสรรเสิร์ฟไล่เส้นมา เข้ามายกเข้าไปอืมนะฮะ
အားပေးပါလို့ ဟာ
น่าเสียดายนะครับ กระโดดเตะลูกนี้ติดตาข่ายไปนะครับ
နှစ် တစ်ပါ
ฝั่งทางไทยนี่พลิกขึ้นนำแล้วนะครับ เป็นสองต่อหนึ่งนะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ เกมสิบห้าแต้มนะครับ เสิร์ฟไล่เส้นมาอีกแล้วนะครับ เปิดไม่ออกต้องไล่โอ้โห ลูกนี้นะฮะหลุดนะครับ
သုံး တစ် မှာ
ฉลับลำตัวเป็นลูกเสียนะครับ ฝั่งไทยขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ဟုတ်နား ပြီးစောတဲ့ တဲ့နော်
เป็นสามต่อหนึ่งนะครับ
လိုင်းကြ သွားတယ်
ดูนะฮะเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองนะครับฝั่งทางพม่า จะล็อกได้ไหมเสิร์ฟมาช่องกลางยกเข้าไปสวยนะครับลูกนี้ไม่เหลือนะครับ
တစ် သုံး စားပဲချိန်မှာ
กระโดดเตะ
အဲ့ခရို တွေကဖုန်း တွေကိုကားမဲ့ခ ရိုတွေ
สวยกว่าฝั่งไทยเรานะครับ เทคตัวสูงด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางพม่าได้เสิร์ฟนะครับ ตามหลังอยู่หนึ่งต่อสามแต้มนะครับ
ဟုတ်တယ်ကိုထိုင်းတွဲအောင်နော်တူတူဆွဲတာခုံထိုးတစ်ခုပဲပါတာချမှာပဲ
ตรงนี้เสิร์ฟไปเสกสรรเปิดเข่ายกเข้ามาแปะเตะของมาติดหลังเท้านะ
သူ ကလည်းဘာ တွေမို့လို့လဲ နတ်သားတွေ လားလို့
ลูกนี้กระโดดตามไม่ถึงนะครับต้องซ้ำอีกทีนึงเสกสรรบอกว่าปล่อยโอ้โหนะฮะต้องลากเล่นเองนะครับ
သူ ကနတ် သားတွေလား နတ်သား တွေလားလို့ အာ ကန်တာကွာ
จังหวะหน้าเน็ตนะครับทางด้านเจ้าแปะนี่ แตะยอดนะครับแตะยอดมานี่ยังไม่เนียนพอนะครับ
ဘလောက်ပေါက်လဲဆိုတော့ကို မသိဘူးဗျ သူဘောစီ ချင်းချင်း ညှိတာနော်
เสกสรรก็เลย ลากเล่นเองเลยนะฮะฉวยจังหวะนี้นะครับ
ကျွန်တော်ချင်းမ သိပါဘူး
ลากทำได้นะข้ามฟรีสไตล์ได้หมดทุกคนนะครับ
အေးစေးအေးစေး
แต่ตัวทำหลักๆนะครับฝั่งทางมาม่านี่จะเป็นเสื้อเขียวนะครับส่วนฝั่งนู้นหลักๆจะเป็นทางด้านเจ้าแปะนะครับเป็นตัวทำหลักนะครับเสกสรรในบางบางจังหวะนี้ก็จะลากเล่นเองนะครับ
တစ် သုံး ပါ
แล้วแต่โอกาสนะครับ
โอเค
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับเป็นฝั่งทางเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ
အားပေး ပါမန္တလေးသားတွေနော်
แต้มหนึ่งต่อสามนะครับ
ဟုတ်ပါတယ်လို့
ตรงนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตไปเสกสรรเปิดหลุดยังไงนะแก้ข้ามหัวมาลูกนี้ออกนะครับ
ဝေး ပါတယ်ဝေး တယ်
ไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสองต่อสามนะครับ
ဟယ် လို
นะเกมเสิร์ฟนะครับ
အသေးပဲမရသေး ဘူးကိုနော်
เสิร์ฟท้ายคอร์ตนี้ถือว่าเสิร์ฟได้แรงนะครับเตะเต็มรอบนะครับ แต้มสองต่อสามนะครับ
ကောင်း တယ်နော်
เสิร์ฟสาดยาวไปโอ้โหนะเสิร์ฟเอสเลยนะครับ
ဘာလဲ မန္တလေးသား တွေကွာအဲ့ဒါ
เสกสรรได้แค่มองนะครับลูกพุ่งยังกับจรวดนะครับลูกเสิร์ฟท้ายคอร์ตของทางด้านเมียนมาชุดนี้นะครับ กระโดดเตะเต็มรอบเลยนะฮะจากท้ายคอร์ตนะครับ ลูกพุ่งยาวไปนะครับ ตีเสมอเรียบร้อยนะครับเป็นสามต่อสามแต้มนะครับ แต้มสามต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้
ကောင်းတယ်ကွာ
ไล่หน้าซ้ายบ้างนะครับเสกสรรยก สายเข้ามาเตะไม่ข้ามนะครับ
မ တတယ်
พลิกขึ้นนำนะครับฝั่งทางเมียนมานะครับ เป็นสี่ต่อสามนะครับ โอ้นะเกมเสิร์ฟมาแล้วนะครับ
လေး သုံးပါဗျ
สี่ต่อสามแต้มนะครับ
အမှတ်တူ တာမဟုတ်အမှတ်ကြောနေပြီနော်ဘာ ရင်မို့သူက နတ်သားတွေ လားလို့
รับยากนะครับลูกเตะเต็มรอบนะครับขึ้นแต่ละ
နတ်သားတွေလား
ทีนะฮะนี่นะดูน่ากลัวนะครับโอ
ဝေး ပါ တယ်
้นะฮะ เสิร์ฟลูกนี้ ออกหลังนะครับ
ဟုတ်တယ်
ကိုတော့စားပဲကြောက်နေပါပြီ
แต้ม สามต่อสี่นะครับตามหลังมาแล้วนะครับสำหรับไทยนะครับจากนำตอนนี้พลิกตามหลังนะครับ
သုံး လေးပါ
พม่ายกเข้าไปนะครับจอๆอย่างนี้นะครับเกี่ยวยากเลยนะฮะแต่ก็ไม่มีบล็อก
လေး သုံး ပါ
ကောင်းပါလေ ဗျာဘိုးသက်ကန်တာတကယ်ကောင်းပါလေဗျာ
นะครับ เตะฝังนะฮะฝังลงหน้าเน็ตเลยนะครับ
မချိုင် မချိုင်
ไม่ได้เตะสาดยาวนะครับ
ဟုတ်တယ်ကိုတူတာရေဟုတ်ပြီပါ
แต้มสี่ต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปไล่หน้าซ้ายเสกสรรยกเข้ามานะฮะเตะที่เน็ตเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านเจ้าแป๊ะนะครับ
သုံး လေး ပါ စားပဲ ချိန်ပါဗျ ဟုတ်တယ်
เอาแล้วครับแลกหมัดต่อหมัดนะครับจังหวะเกมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟ topspin กับเสิร์ฟเต็มรอบนะครับ
ဒီတူတူက
ว่าใครจะหนักกว่ากันนะครับ
လေး သုံးပါလေး သုံးပါ
แต้มสามต่อสี่นะครับ
ဝဲပါ တယ်
เสกสรรเสิร์ฟมาออกนะครับ อืมนะฮะการที่จะวัดหน้าซ้ายนะครับ
ဟေ့ဘာမှမဖြစ်ဘူးဗျ
แต้มตอนนี้พม่านำอยู่นะครับ สี่ต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เข้าเข่านะเปิดหลุดจะไปต้องลากเล่นเองปาดมาลูกนี้ออกนะครับ
ဝဲတယ်
ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะสำหรับฝั่งทางพม่านะครับ
လောက် ထ ကောင်လေး
เป็นห้าต่อสามแล้วนะครับ โอ้นะครับ เสิร์ฟรับยากนะครับ
ဖိုက်သုံး ပါနှစ်မှတ် กว่าပါနော်
รับมาก็กระชอกปลิ้นนะครับ
ခုံ လို့တွေကွာ ကြည့်အောင်ထပ်ကြည့်အောင်
แต้มห้าต่อสามแล้ว
ဟမ်
เสิร์ฟไปลูกนี้ออกข้างนะครับ เอาละเป็นฝั่งทางด้านไทยแลนด์ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
ကိုသူကကိုသူက
แต้มสามต่อห้านะครับเสกสรรเสิร์ฟไล่เส้นมาเปิดหัวไม่ออกนี่นะขยับไล่มาอีกหนึ่งแต้มเหมือนกันนะครับฝั่งทางไทยแลนด์นะ
ဟာ ဝေး တယ်ကွာကောင် ကိုး ငါးပါ
လေး မှတ်ငါး မှတ်ပါဗျ လေးမှတ်ငါး မှတ်ပါ
เป็นสี่ต่อห้า นะครับ อืมนะแต่ก็คู่นี้วัดกันที่เกมเสิร์ฟนะครับ
မနေ့ဘက်က တမှတ်တာ
ဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်မန္တလေးသားရနော်
เสิร์ฟไล่มาอีกแล้วนะครับโอ้นะฮะติดตาข่ายไปนะนิดเดียวนะครับ
ဘာမှမဟုတ် နတ်သားရ လည်းမဟုတ်နော်
แต้มห้าต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันนะครับ เอาละฮะ วัดที่เกมเสิร์ฟแล้วนะครับ เสิร์ฟคมก็มีโอกาสที่จะทำแต้มนะครับ
ဟုတ်တယ် မြန်မာပြည် တော့အားပေး ရမှာနော်
မန္တလေးသားဟုတ်ပါလေမန္တလေးသားကောင်းပါလေ
ဟယ်လို ဟုတ် ကိုလင်းတို့
สี่ต่อห้านะครับเสิร์ฟพลิกเน็ตมานะครับเปิดหลุดเหมือนกันนะครับฝั่งทางเมียนมานะครับ
ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်ကို နော်
ทางไทยของเรานะตีเสมอไปเรียบร้อยนะครับ
အဲအခုတော့မရ အမအမတ် กว่าတယ်မရသေးဘူးကိုနော် ခုနထည့်တာရမယ်နော်
เป็นห้าต่อห้าแต้มนะครับ เอาละไล่เส้นมาเปิดหันหลัง
အေးစေး အေးစေး လို့
ยก ลูกนี้เตะของไปออกนะครับ พลิกขึ้นนำนะครับฝั่งทางทางไทยนะครับ
စစ်ဖိုက် ပါ
เป็นหกต่อห้านะพลิกไปพลิกมาเหมือนกันนะครับโอ้นะฮะตะกร้อคู่นี้นะครับ ดูกันไปยาวๆนะฮะไล่เส้นหน้าขวานะฮะหลุดเลยนะฮะ
ဘာ မို့ကွာဒီ စာပင်နဲ့
ขยับ หนีออกไปเป็น
နံပါတ်ငါးမှတ်ပါ ခနမတ် ငါး မှတ်ပါဗျ
เจ็ดต่อห้านะครับ
ညီလေးဘာမျိုးအေးစေးငတဲ့
နံပါတ်အန်လေးက
ดูนะฮะเสกสรรเสิร์ฟเริ่มจะเสิร์ฟจี้แล้วนะฮะเสิร์ฟจี้ตัวทำอย่างเดียวนะ
ငါးမှတ်ပါ
အားပေးရ မှာကို
ครับ แต้มเจ็ดต่อห้านะครับ เสิร์ฟมาอีกแล้วนะฮะจะจี้ตัวทำอย่างเดียวนะครับ ช่องโหว่ตอนนี้นะครับ
five seven ပဲရှိ သေးတယ်နော်
ดูถ้าตัวทำนี่เปิดไม่ได้ก็คือจบนะครับ ทั้งเสิร์ฟทั้งเตะเองเลยนะฮะนักเตะพม่าชุดนี้เสื้อเขียวนะครับ
စိတ်လျှော့ အေးစေးက
ห้าต่อเจ็ดนะเสิร์ฟ ไปพลิกเน็ตเป็นแต้มนะฮะขยับไล่มาอีก
Very good ပဲ
หนึ่งแต้มนะครับ เป็นหกต่อเจ็ดแล้วนะครับโอ้นะครับ
စစ် ခုနစ် မှာအမတ်တက်ပါတယ်နော်
เกมเสิร์ฟนี่หวังผลจริงๆนะครับ
ထိုင်း လိုမပို့နဲ့ကိုထိုင်း လိုကြကျွန်တော်နားမ လဲလို့ပါနော်
เสิร์ฟไปก็มีโอกาสที่จะเป็นแต้มนะครับ หกต่อเจ็ดนะครับ เสิร์ฟไปอีกแล้วนะฮะยังเปิดได้อยู่เสกสรรลากเล่นเองเลยขอเล่นเลยนะฮะ
ခုနစ်စစ်ပါကောင်းတယ်ဗျာနော်
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางไทยแลนด์ได้เสิร์ฟบ้างนะครับนำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ เสิร์ฟฟรีตายนี่ก็เกมเสิร์ฟ
ကိုရီ ပေးရ မှာဆဲမ နေနော် ဘာဟုတ်တာ မတရားနဲ့ တရားအကုန်အားပေးမြန်မာပြည် သားတွေကို
ก็จะมาอันดับหนึ่งนะครับ เสิร์ฟดีเสิร์ฟคมนี่ก็มีโอกาสที่
ဒီတူ တူကိုခတ်ဖို့ဆိုတာ လွယ်တာမဟုတ်ဘူး
จะ ได้รับชัยชนะสูงนะครับเจ็ดต่อหกนะเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ပေးလိုက်
เปลี่ยนมาเป็นทางด้าน ทีมงานเมียนมาได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
six seven ပါ
หกต่อเจ็ดนะครับ ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะฮะวัดกันที่เกมเสิร์ฟนะครับ
ဘာမျိုးအေးစင် ကြီး
โอ้โหนะฮะ เข้าสู่ช่วงกลางเกมนะครับแปดแต้มนี้เปลี่ยนฝั่งนะครับ ฝั่งไทยยังนำอยู่นะครับเจ็ดต่อหกนะครับเสิร์ฟไล่เส้นมานะเปิดไม่ออกต้องลากเล่นเองลูกนี้เตะโอ้โหนะฮะลากเล่นกระโดดวงรอบไม่ถึงนะครับเพราะว่ายกต่ำนะครับ
အေး စစ်ပါ
ฝั่งทางไทยแลนด์นะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะเป็นแปดต่อหกนะครับแปดแต้มเปลี่ยนฝั่งนะครับไทยมาอยู่ฝั่งนี้บ้างนะครับ
ဟယ်လို အာကိုမ ရသေးဘူး နော်လောလေတစ် ဆယ့်ရှစ်တောင် ပေးနေတယ်
พม่าไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ဟုတ် တယ်ကိုသူတို့သူတို့ဘော်ဒီကတစ်ဆယ့်ရှစ်ပေးနေ
ดูนะครับเปลี่ยนทิศทางนะครับ
အကို တိုက်ရင်ယူလို့ ရတယ်လေ
รูปเกมจะเป็นยังไงนะครับ
တို့ထိုင်းပြ တစ်ဆယ်ရှစ် ပေးနေဘူးဘယ်လောက်ယူမလဲကို
ได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ
ငါးတောင်းလား
ทางด้านฝั่งไทยแลนด์ของเรานะครับ
အော် ရ ပြီနော်ကိုနော်
เสกสรรทับทองนะครับ ตัวเสิร์ฟเสิร์ฟตัวเสิร์ฟหลักๆนะครับ
ဟုတ်ပြီ တစ်ဆယ်ရှစ်
ลูกนี้ไล่เส้นหน้าขวานะครับ โอ้เสิร์ฟเอสนะครับ ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเก้าต่อหกนะครับ นี่แล้วมาแล้วนะเกมเสิร์ฟของเสกสรรทับทองนะครับ
ခြောက်မှတ်ပါ
เสิร์ฟไปไล่ไปหาตัวยกบ้างนะครับ
ဟေးကောင်း
ยกเข้ามาจอจอนี้ เตะจมเลยนะครับลงหน้าเน็ตนะครับ
very good ဘယ်လိုဟာနဲ့ကာ มาလဲ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านพม่าได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
ခြောက်မှတ် ကိုးမှတ် ပါခြောက် မှတ်ကိုး မှတ်ပါဗျ
ตามหลังอยู่สามแต้มแล้วนะครับ แต้มหกต่อเก้านะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามแล้วนะครับ ทางด้านพม่านะครับทั้งเตะ
လိုင်း ကောင်းပါလေဗျဒီမှာတော့ line ကောင်းပါ
ทั้งเสิร์ฟเลยนะครับ ดูนะครับว่ากำลังจะฟิตถึงหรือเปล่านะครับ ทั้งเสิร์ฟทั้งเตะนะครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับ
လိုင်းစစ်ပါ
เสกสรรเสิร์ฟไปหาตัวทำนี่นะฮะตัวทำช่องโหว่นะครับ
လက်စစ်ပါ
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสิบต่อหกแล้วนะครับ
ဘယ်နဲ့ရှိရ
ถ้าเปิดไม่ได้ก็คงไม่ได้เตะนะฮะ
တညအိပ်ပြီဒီက
เจาะไปที่เดิมนะครับ
အော်တူတူပဲ ကျွန်တော်လည်း မနေ့ကရောက်တာ
ลูกนี้
တညအိပ်ပဲ
ได้เตะแน่นอน ยกเข้ามาเรียบร้อยนะครับ โอ้นะเกมเสิร์ฟเสกสรรจะเจาะตัวทำอย่างเดียวช่วงนี้นะครับ
ဟို ချင်လည်းရောက်သွား
เพราะว่าเห็นช่องโหว่แล้วนะครับ เปิดไม่ออกก็จบนะครับ แต่ว่าทีเด็ดเขายังมีที่เกมเสิร์ฟนะครับทีเด็ดของฝั่งทางเมียนมานะครับเขาเสิร์ฟดีนะครับ เตะเต็มรอบนะครับ ท้ายคอร์ตนะครับ
စစ် လက်ပါ
น้ำหนักก็แรงด้วยนะครับ สัญญาณภาพอินเทอร์เน็ตอาจจะสะดุดบ้างนะขออภัยนะครับ เสิร์ฟมาเข้าเข่า เสียนะครับ
မတ် တက်တယ်ခုနစ် လမ်းပါ
ฉลับลำตัวของทางด้านเสกสรรทับทองนะครับ
မတ်တက်လိုက်နော်မြန်မာ လိုက် လိုက်နော်
ทางฝั่งเมียนมานี่ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบแล้วนะครับ นี่นะฮะเกมเสิร์ฟนะฮะมีทีเด็ดนะครับ
ခုနှစ်မှတ်ဆယ်မှတ်ပါဗျတမှတ်တက်လာပါ
မိရမိရကိုနော်သုံးမှတ်ပဲကွာဗျခုနစ်လက်ပဲ ရှိသေးတယ်
เจ็ดต่อสิบนะครับ
သုံးလုံးထိုးရင်ပေါက်ပြီ
เสิร์ฟมาเข้าไล่หน้าซ้าย เสกสรรยกเข้าไป นะฮะ
အာ
ยกเข้าไปได้อย่างนี้ก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ
ဆယ်မှတ်ခုနှစ်မှတ်ပါဗျဆယ်မှတ်ခုနှစ်မှတ်ပါ
အာနိုင်နေ ကျွန်တော် ပါပြောလဲ ဆိုရတယ်နော်
ห่างอยู่สามแต้มนะสำหรับสกอร์ตอนนี้ เจ็ดต่อสิบนะครับ เสิร์ฟไปหาตัวทำอีกแล้วนะครับ ตัวยกยกเข้ามาโอ้เตะฉีกได้ดีนะครับ
ခုနစ်လက်ပါ
ခုနှစ်မှတ်ဆယ်မှတ်ပါဗျ ဆယ်မှတ်ပါ
မမြင် ရင်ထုတ် ပြီးကြည့် လိုက်ပါပြီ နော်လိုင်းမကောင်းလို့ပါ
แต้มเจ็ดต่อสิบนะครับ เสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายนะครับทางด้านเจ้าแปะนี่เปิดหลุดนะครับ
ကောင်းတယ် ကွာ very good အဲ့ လက်ပါ မှတ်တက်တယ်နော်
ทางด้านทีมงานเมียนมานี่ขยับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดต่อสิบนะครับ
ရှစ်မှတ်ဆယ် မှတ်ပါ တမတ် တက်ပါဗျ ရှစ်မှတ်ဆယ်မှတ်ပါတမတ်တက်လာ ပါ
มาแล้วนะเกมเสิร์ฟท้ายเกมนะครับ
လောင်းကြီးက ဘယ်လောက်လဲတော့မ သိဘူးဗျသူ တို့ဘောသီးတွေကတ်ပြီးတော့ချိတ်တာနော်
เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับเกมสิบห้าแต้มนะครับสำหรับฝั่งทางเมียนมานะครับเขาไม่ได้เกมสิบสองหรือสิบสามแต้มเหมือนตะกร้อสายเดิมพันของฝั่งไทยเรานะครับ
အနည်းဆုံး ဘတ်တစ်တောင်း လောက်ဖြစ် မှာပါ
เสิร์ฟมาลูกนี้เสกสรรยกขวาเข้าไปจะแปะกระโดดทีบนะฮะฝั่งหน้าเน็ตเหมือนกันนะครับ
မျိုးလိုင်းကိုမျိုးလိုင်းရင်မင်္ဂလာပါ
လိုင်းကြောင်းဖြစ်မှာပါကိုရင်နော်လိုင်း ကြားနေလို့ ဖြစ်မှာပဲ
မျိုးလိုင်း ရှယ်ပေးလိုက်ပါဦးမျိုး လိုင်းဒီပွဲဆော့တာမသိကြဘူးမန္တလေးကလူမျိုးလိုင်းရှယ်ပေးလိုက်အောင်ကိုမျိုးကိုမျိုး
แต้ม สิบต่อแปดนะครับ
အောင်း ဝင်ဖြစ်လား
เสิร์ฟพลิกเน็ตไปเปิดหลุดหลัง
တော် တော် တော်တော်တော်တလဲ ကွယ်
ยกเข้ามาประคองเตะออกข้างไปเลยนะฮะ ขยับหนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่งทางไทยนะครับ
တစ် ရှစ် ပါ
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
တစ် ရှစ်ပါဗျ
เอาละครับ วัดกันที่เกมเสิร์ฟแล้วนะครับ
တမတ် ရှစ်မှတ် ပါစက်တမတ်ရှစ်မှတ်ပါဗျ
เสิร์ฟลูกนี้นะไม่ข้ามนะครับกะที่จะเสิร์ฟยัดทางฝั่งตัวทำนะครับ
အောင်းစိတ် ဆို
ရှစ် တစ်ပါ
ရှစ်မှတ်ဆယ့်တစ်မှတ်ပါရှစ်မှတ်ဆယ့်တစ်မှတ်ပါဗျ
สามแต้มนี้ไม่ถือว่าห่างนะเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับรวดเดียวก็ ทันนะครับ
ပေါက်ထားကွာသုံးလုံး
แปดต่อสิบเอ็ดนะเสิร์ฟมาเข้าหน้าซ้ายหลุดนะครับนี่นะฮะเกมเสิร์ฟนะครับน้ำหนักมันแรงนะครับ
မတ်တက်တယ် ကိုး တစ် ပါ
เข้าซ้ายฝั่งถนัดของเสกสรรนะฮะ
အပေးလိုက်ပါ ဦးဗျာ မတ်တက်ပါ တယ်ကို မှတ်ဆယ့်တစ်မှ တ်ပါဗျ
ก็ยังเปิดฉลับได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักมัน
နှလုံး ဆိုရင်မှတ် တက်ပြီနော်
ကိုမှတ်ဆယ့်တစ်မှတ် ပါ
ถือว่ามาแรงเหมือนกันนะครับ
ကိုလေးအရေဟုတ် တယ်ဗျ
ขยับไล่มาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดนะสองแต้มทันนะครับ เข้าหน้าซ้ายของท่านเจ้าแปะบ้างนะเสกสรรยกขวานี่นะครับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ဟေး မတ်တက် တယ်နော်
ไล่ขยับมาเป็นสิบ ต่อสิบเอ็ดนะครับเม็ดเดียวทันแล้วนะครับ
လက်တစ် ပါ
လက်ဝမ်း ပါ နော်တလုံး ထိုးရင်နော်
โอ้นะเกมเสิร์ฟไล่หน้า
မှတ်တူ
ဆယ်
ซ้ายหน้า
ဖြစ်ပြီက
မှတ်ဆယ့်တစ် မှတ်ပါဗျဆယ်မှတ်ဆယ့်တစ်
ขวานะครับ
ဆိုင်း ဘရီမြန်မာဟုတ်တယ်မြန်မာလိုအားပေးရမယ်နော်
မှတ်ပါ
ดูนะฮะว่าจะเจาะไปฝั่งไหนนะครับ ทิศทางนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเกมเสิร์ฟฝั่งพม่า
ဟ ေး
นี่นะครับพลิกเน็ตมานะครับ
မှတ် တက်တယ်ကွာ
โอ้นะฮะตีเสมอไปเรียบร้อยนะครับเป็นสิบเอ็ดเท่านะครับ
ဟုတ်ကဲ့ပါဗျကို လေးအောင်မြတ် တဲ့ ကျေးဇူးတင် ပါတယ်ဗျ
วัดวัดกันเลยนะครับเกมเสิร์ฟนะครับ
ဟုတ်ကဲ့ပါကိုမျိုးလိုက်
အမှတ် တက်သွား ရင်နော်ကို ပွဲကြည့်လို့ ကောင်းသွားရင်နော် လေးလုံးပဲထိုး ရတော့မှာကျွန်တော်
ตัวทำนี้ไม่ต้องทำแล้วนะครับ เสิร์ฟกินอย่างเดียวนะครับ
ဝမ်းရောအမှတ်တူပါ
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ
အော်
นะเสิร์ฟแป๊กนะครับเสิร์ฟหลุดออกไปเยอะนะครับ
ကိုမင်း ကဒိုင် နာမှာပါကိုမင်းတို့တွေ့အဲ့ဒီမဲကွက်ထားအဲ့မှာတွေ့ဒိုင်
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางไทยของเราบ้างนะครับ ดูนะฮะว่าจะพลิกขึ้นนำอีกไหมนะครับ ตอนนี้สกอร์กลับมาเสมอกันอยู่ที่สิบเอ็ดเท่านะครับ
တန် မကြောက်လား အတန်အကုန်မဲကိုနော်ဟုတ်တယ်ကိုဘိုးရေလှုပ်ထားပါ
ဝမ်းအောအမှတ်တူပါဆယ့်တစ် မှတ်ဆယ့်တစ်မှတ် ပါဗျ
တစ် over
ลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตไปนะครับยังเปิดหัวได้อยู่นะครับยกเข้ามาเรียบร้อยนะครับ
one over
ကောင်းပါလေဗျ
ဟုတ်တယ်မြောက်ဒီမှာပါသူရိန်ဆိုင်
เริ่มจะเปิดเกมเสิร์ฟของฝั่งทางด้านเสกสรรได้แล้วนะสลับตัวทำนะครับ
ဘယ်မှမလောင်းပါ ဘူးဗျ။တရေ ကမရှိ ပါဘူးနော်
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดอยู่นะครับ
အားပေး ပါ ဒီလိုပွဲမျိုးကကြည့်ရခဲ့တယ်ဗျ
เสิร์ฟลูกนี้ไล่หน้าซ้ายนะครับโอ้โหนะฮะเอาจี้ซ้ายเลยนะครับ
ဟယ်လို
ฝั่งทางเมียนมานะครับพลิกขึ้นนำนะครับเป็นสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
အော်ကို မြန်မာမှတ် တာ ဝိုင်းလို့မ ပေးတော့ဘူးနော်
โอ้ดูเหมือนเขาจะเสิร์ฟได้ดีนะครับเสิร์ฟไล่ฝั่งไม่ถนัดของไทยเรานะครับ
ဟုတ်ကော
ဆယ့်နှစ်မှတ်
เปิดแฉลบออกข้างไปนะครับ
ဂျူးမရှိပါဘူး နော်ဒီမှာမ စင်းဘူး ဗျယူရီးယားနဲ့ခန့်
กลับมานำแล้วนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดแต้มนะครับ
ဗမာ ညာပဲဂျူး ရှိတာပါ ဟုတ်တယ်ဗျစားပြသုံးလုံးပေါင်းရပြီနော်
ดูว่าจะเบรกเกมเสิร์ฟได้หรือเปล่านะครับ
င တဲကွာလား
เสิร์ฟมาหน้าซ้ายยังเปิดได้อยู่นะเสกสรรขอหน้าเน็ตเองเลยนะครับ
တစ် နှစ် ပါ
บอกว่าแปะลบนะครับ เตะหายนะครับ
ဟုတ်ကဲ့ပါနောက်ကတရားကိုမြောက်ရပြီးလို့မရတော့ဘူးသူ့ပဲရပြီလားနောက်ဆိုရှင်းပြေပြီလား
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ
ပွဲအရန်ကောင်း တယ်နော်
ลูกนี้เสิร์ฟพลิกเน็ตไปเข้าช่องกลาง ยกเข้ามาย้อนตัวนะฮะเตะไม่ข้ามนะครับ ยกลูกเข้าตัวนะครับ
ကွာ
ทางด้านเมียนมานี่ กระโดดเตะไม่ทันนะครับฝั่งทางไทยในตีเสมอไปเรียบร้อยนะเป็นสิบสองเท่านะครับโอ้โหนะฮะตะกร้อคู่นี้นะครับ
ဟုတ် တယ်ကွာမှတ် တူပါကွာ
เบียดไปเบียดมานะครับตอนนี้มาเสมอกันอยู่ที่สิบสองต่อสิบสองนะครับ ได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟไปเข้าหน้าซ้ายยกเข้ามาลูกนี้กระโดดเขี่ยหน้าเน็ตนะครับ
ကောင်းတယ် တူရောဗျ
เอาละกองเชียร์นะครับ
ဒီပွဲရန် ကောင်းတယ်နော်
เริ่มปรบมือให้แล้วนะครับ
ဘယ်လောက်ကြီးဖြစ်လဲတော့ဘတ်တစ်သောင်းဘူးတော့အနည်းဆုံးဖြစ်မှာဗျနော်ဘေးချင်းနဲ့ဘတ်နှစ်သောင်းလောက်ရှိမှာ
ဟုတ်ကဲ့ပါဗျာ
แต้มสิบสองต่อสิบสองนะครับเป็นฝั่งทางเมียนมาได้เสิร์ฟนะครับ
ဟုတ်တယ်ငတဲစားပဲတောက်လျှောက်ပေါက်တာနော်
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
အော် တရေကကြည့်နေရတယ်ကွ
เอาละฮะ
ာမြန်မြန်လုံးလိုက်တာ သုံးလုံးပဲ
โอกาสเป็นของไทยเราบ้างนะครับ
ဖင်နေလေးစီထားတယ်
เสกสรรทับทองนะครับตัวเสิร์ฟหลักๆนะครับฝั่งนี้นะครับ
သွားရဖင် နေရောစီ ထားတယ် အဲသွားရဖင်နေရောကျုံထားတယ်
สิบสองต่อสิบสองนะครับ
ကလေးနေတော်တော်ကောင်းပါလေ
เสิร์ฟไปเข้าช่องกลางยกเข้ามาลูกนี้โอ้เตะฉีกนะครับ
ကောင်း တယ်ကွာ သူရော ပါ
พลิกเน็ตลงนะครับ ถ้าเจาะทางด้านตัวยกนะครับเขาจะนิ่งกว่าตัวทำนะครับ
တိုင်း ပါပါ
เพราะว่าฝั่งไทยเรานี่
အဲ ကကြီးတော့ ကိုလုံးခွဲမမ ခတ်တာလားဆိုဟုတ်တယ်ဗျနော်သူ တို့ကယူရီးယားမှာနေ တော့ ကိုလုံးကသူတို့ ဘောဒီဆိုတော့ခ တ်လို့မရအောင်
จังหวะการเสิร์ฟที่มีแต้มก็ เสิร์ฟไล่ไปหาตัวทำเสื้อเขียวนะครับ เป็นแต้มอยู่หลายแต้มนะครับถ้าเสิร์ฟเจาะตรง
အဲ့မ လို့မခက် တာပါနော်
ဘက်ကို ပဲတဲ့ စာပေ ကို
ฝั่งทางตัวยกเสื้อดำนะครับ
ဘန်ကောက်မှာ တော့ ကပလူးတို့
รู้สึกว่าเขาจะแน่นนะครับยกมาตัวทำก็
ဘာတူလာတို့ ကြက်ပေါက်တို့ ဆိုတာနော် ဒီ ကိုလုံး မဲ့စပွန်ဆာလုပ်ပေးတာပါလို့နော်
มีโอกาส ยืนเทคตัวนะครับเตะ
ဟုတ်တယ်ဗျာ
วงรอบทันนะครับ
ဒါပဲကောင်း တယ်ဗျာတကယ်ကောင်းပါလေဗျာ
เอาละครับเปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝั่งทางด้าน
တူ အော် ပါ သုံးလုံး ပဲမြင် ပါတယ်နော်
พม่าได้เสิร์ฟบ้างนะครับ
အားပေးကြပါအောင်
สิบสองต่อสิบสองนะครับ เสิร์ฟมาพลิกเน็ตเสกสรรทันไหมยกเข้าไปลูกนี้ถีบไม่ข้ามหัวนะยกเข้ามา โดนแน่นอนนะฮะลูกนี้เตะฝังนะครับ โอ้นะฮะฝั่งทางเมียนมาพลิกขึ้นนำเป็นสิบสามต่อสิบสองแต้มนะครับ
ဟုတ် ကဲပါ
ลูกทำไม่เด็ดขาดนะครับเขี่ยไม่ข้ามหัวด้วยนะครับเขี่ยไปนี่เขามงได้แล้วก็ยกเข้าจุดนะครับเตะไม่เหลือนะครับ
ကောင်းတယ်ဗျာနှလုံးပဲနော်ကျွန်တော်ကြိုးစားရတော့မှာဗျ
เป็นฝั่งทางด้านเมียนมานี่นำแล้วนะครับ
ဟုတ် တယ် ကျောင်းသား နော်
ท้ายเกมสุดๆนะครับฝั่งนู้นเหลือสองแต้มเกมนะครับฝั่งนี้เหลือสามแต้มเกมนะครับ
အမှတ် ကိုနောက်က လိုက်လာ သူရဲ့ခုံ လုံးနဲ့ပဲ
ดูนะฮะว่าไทยเราจะล็อก จังหวะนี้ได้หรือเปล่านะครับ
နှလုံးပဲ ကွာင သေးလောက်တာ
ဟုတ်တူပါဟုတ်တူပါ
ဟုတ်
สิบสามต่อสิบสองนะครับ
တူ ပါ
เสิร์ฟมาหน้าซ้าย ทันไหมต้องแปรข้ามก่อนนะครับ โดนลงโทษไหมลูกนี้ยกเข้ามา
ဟ ေး
แล้วครับโดนลงโทษนะครับ
white တူ ပါ
point တူပါ
ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับฝั่งทางเมียนมานะครับขยับหนีไปเป็นสิบสี่ต่อสิบสองนะครับโอ้นะฮะเกมเสิร์ฟ
အမအမ ပွိုင်းရောက်သွားပါ ပြီ
white တူ ပါဗျာနော်
นะครับ ทำให้ control ลูกยากนะครับลูกมันหนักนะครับน้ำหนักนี่พุ่งยาวยังกะจรวดนะครับ
point တူပါဗျာ
ต้องล็อกให้อยู่นะครับเม็ดเดียวนะครับพลาดไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาขึ้นแท่นไปนะครับ
ကောင်းလိုက် တာဗျာ point တူပါဗျ လောက် တာငတဲ့ ဒီတစ်လုံး ပဲနော်
မှတ်ပါဗျ
ကျွန်တော် လိုက်လွင် နေရင်ခုန် နေရပြီနော်
เม็ดเดียวเกมนะครับ เมียนมาเมียนมานะครับนำอยู่ สิบสี่ต่อสิบสองแต้มนะครับ
တစ်လုံးပဲကွာ
ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ
point တူပါ
ลูกนี้เสิร์ฟมาตรงหัวเสกสรรยกเข้าไปเจ้าแปะนะครับอืมนะฮะยังล็อกอยู่นะครับ
point ပါဗျာနှစ် point
တူ point ပါ
နှစ် point ပါနော်နှစ် point ပါ
ဟုတ်တယ်ဗျာရင်ခုန်တယ်နော်ကျွန်တော်တို့
နှစ် point ပါ
เอาละฮะตามหลังสองแต้มนี้ก็มีโอกาสที่จะพลิกแซงเหมือนกันนะครับฝั่งไทยเรานะครับ ต้องดูนะว่าเสกสรรทับทองนี่จะเสิร์ฟเจาะไปหาใครนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับ สิบสองต่อสิบสี่นะครับ ตรงนี้เสิร์ฟเข้าช่องกลางไปนะยังเปิดหัวได้อยู่นะครับยกเข้ามาลูกนี้เตะโอ้นะครับ
ကောင်းတယ် ဗျာနော်
เตะกล้องสะเทือนเลยนะครับ
point တူ ပါ ဟုတ်တယ်ဒီနေ့အကောင်းဆုံးပဲနော်ကျွန်တော်မန္တလေးသားတွေ
set point อีกครั้งหนึ่งนะครับของฝั่งทางด้านเมียนมานะครับ
လုံးလိုက်တော့ကွာ
ความมั่นใจนี่อืมนะครับพลิก ตอนนี้นำอยู่สองแต้มนี่ความมั่นใจมีสูงนะครับ
လုံး တော့ကွာ
เม็ดเดียวเกมนะครับ ต้องล็อกให้อยู่นะครับสำหรับฝั่งไทยเรานะครับ
Point two ပါပေါက်တော့ကွာ
สิบสี่ต่อสิบสองนะครับ
တလုံးပဲ
เม็ดเดียวเกม
တလုံးပဲလို့
เสิร์ฟมาลูกนี้เข้าหน้าซ้ายเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้าน
အဲ့ မန္တလေးသား တွေကနော်
เมียนมานะครับ เอาชนะไทยแลนด์ของเราไปได้นะครับ ท้ายเกมนะครับ
နော်
สิบห้าต่อสิบสอง แต้มนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ
တူတူ မှာတော့ကျွန်တော်မြန်မာ တွေနိုင်သွား တယ်ဗျာနော်
กดติดตามแล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาผม
တရေ ကကြည့် ရတယ်လို့ပါ ပဲလို့နော်အားလုံးပဲ
อัพคลิปใหม่ๆลงไปนะครับ จะได้เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอจบการบรรยายเกม
ဟုတ်ပါ တယ်အားလုံးပဲ နော်
คู่นี้ไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ
ဒီပွဲတော့ပြီးဆုံး သွားပါ ပြီလို့နော် ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်သွားတယ် ကိုနော်အားလုံးပဲဟုတ်တယ်တလုံးပဲတလုံးပဲ
ဗမာအယူကြီးအားကိုဝါရင်တုံးနဲ့တုတ်တယ်မျိုးဒီကတုတ်ထလိုက်
တုတ်ထလိုက်ပြီမြန်မာတွေတုတ်ထလိုက်ပြီ။